รถเนี่ยโครงนะครับไม่นิ่มไม่สบายนะฮะว่ารถมันเหวี่ยง control ยากนะครับอยากได้ชุดโช้คดีๆสักชุด ครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับพี่หนึ่งป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ครับวันนี้มีแฟนเพจครับผมมาสอบถามครับอยากได้ชุดโช้คดีๆสักชุดหนึ่งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ารถเนี่ยโครงนะครับแล้วก็ขับไม่นิ่มไม่สบายนะฮะรู้สึกว่ารถมันเหวี่ยง control ยากนะครับแต่ว่ามีงบประมาณนะครับหมื่นกว่าบาทใส่โช้คชุดไหนดีครับผมเดี๋ยวพี่หนึ่งพาไปดูครับว่าเราจัดโช้คชุดไหนให้ครับครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ Profender Monotube ครับ Monotube สองจุดศูนย์ นะฮะรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นขายดีของร้านครับผมต้องบอกว่าเป็น best seller เลยครับราคานะครับไม่แพงครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคานี้พร้อมติดตั้งแล้วนะครับรวมตั้งศูนย์อยู่ในนี้หมดแล้วครับผมลักษณะนะครับโช้คชุดนี้นะครับด้านหน้าเป็น strut ปรับเกลียวครับมีความสูง standard ถึงยกสองนิ้วแล้วก็โหลดได้นะครับแล้วแต่ซีรีส์แล้วแต่รุ่นนะครับแล้วก็โช้คชุดนี้ต้องบอกว่าให้การยึดต่อถนนที่ดีนะครับเสถียรนะครับรถแม่นยำมากขึ้นนะครับเข้าโค้งดีเมื่อทำความเร็วสูงครับที่สำคัญนะครับโช้ครุ่นนี้นะครับบริษัท Profender รับประกันให้หนึ่งปีนะครับหลังจากหนึ่งปีไปแล้วนะครับเสียซ่อมได้นะฮะต้องบอกว่าอะไหล่ทุกตัวนะครับมีแยกขายทั้งหมดเลยครับต้องบอกว่าเป็นโช้คที่คุ้มมากนะครับเวลาคุณเปลี่ยนโช้คชุดนี้เนี่ยถ้าเทียบกับโช้คเดิมๆติดรถนะครับเหมือนซื้อรถคันใหม่เลยครับขับนิ่มขับสบายนะครับให้ความแม่นยำในการทำความเร็วสูงครับต้องบอกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่ Profender รุ่นนี้นะครับ Monotube สองจุดศูนย์เนี่ยคุ้มสุดๆครับสนใจก็มาติดต่อได้ที่ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับเรามีสำหรับรถทุกรุ่นทุกแบบนะฮะ